สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือสีเล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับวินัยนักเทรดนะครับเป็น eBook อยู่นะฮะ วันนี้ผมมีคลิปที่พูดถึง True Story นะครับเรื่องจริงของนักเทรดนะครับที่ ได้แรงบันดาลใจมาจากเว็บไซต์ของคุณอีวาน อีวาน บี จี วันนั้นนะฮะ เขาเป็นทั้งนักเทรดนะเป็นทั้งนักเขียน แล้วก็มีผลงาน ลง Twitter นะครับแล้วก็เว็บไซต์ตัวเองครับชื่อว่า Trading Composer นะใช่ไหม อ่ะอันนี้เป็นเขาไปโพสต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะเว็บไซต์เขา อ่าอ่าไม่ใช่ Twitter เนี่ย Twitter ชื่อว่า Trading Composer นะครับ เนี่ยงานเขียนเขาประมาณนี้นะฮะ เขาได้เล่าประวัติตัวเองครับว่าเขา เคยเป็นนักเทรดที่ หมดตัวครับแล้วก็ฟื้นกลับมา เท่าทุนแล้วก็ร่ำรวยได้นะครับ ประวัติก็มีอย่างนี้นะฮะ เขาตั้งชื่อบทความว่า วิธีการที่ผม ล้มเหลวนะครับ และก็ เส้นทางเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับนี่เป็น เรื่องจริงนะครับเขาเริ่มต้นตัวเองเขาพูดถึงตัวเองว่า เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเพื่อนนะดูดูจากทรงนะคือเขา เขามักจะคลุกอยู่ในห้องสมุดนะครับด้วยความที่ จริงๆเขาก็ไม่ได้รักการอ่านเท่าไหร่หรอกแต่เพียงว่าเขา ถูกบูลลี่ฮะ <laughs> เขาหนีการถูกบูลลี่มาอยู่ในห้อง สมุดนะฮะ สงบครับแล้วก็ ในนั้นเองในห้องสมุดก็จะเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า How I Made two million dollar in Stock นะฮะ Stock Market นะฮะของนิโคลัสดาวาสนะฮะ ฉันทำเงินสองล้านดอลลาร์ในตลาดหุ้นได้อย่างไรนะครับบ้านเรามีแปลเนาะ นิโคลัสดาวาสเรารู้จักกันดีฮะ เขาได้แรงบันดาลใจจากเล่มนี้มากครับจึง เก็บเป็น ฝังใจไว้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังครับการเทรดนะครับ พอ เรียนจบไปทำงานครับแล้วเก็บเงินครับ เร่งรีบเก็บเงินนะเก็บเงินได้ หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับทำงาน สองสาม ปีครับ เก็บเงินได้แสนดอลลาร์แล้วก็ เปิดพอร์ตเลยครับเปิดพอร์ตเทรดเลยครับเพราะว่าอยากจะรวยเหมือนนิโคลัสดาวาส ด้วยความคาดหวังเหมือนเราส่วนใหญ่นะคือเราอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากเกษียณไวๆครับเกษียณก่อนสามสิบได้ยิ่งดีนะเนี่ยเป็นความแบบ ความฝันของเด็กรุ่นใหม่นะฮะ ทำได้กันบ้างเปล่าไม่รู้นะไม่น่าจะมีนะ ผมตีว่ามีประมาณสัก ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ก็สุดยอดเลยนะฮะ เขาก็เช่นกันครับเขาคาดหวังว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงินไวๆฮะ อยากเกษียณไวๆครับ แต่พอมาเทรดจริง เขาก็ทำตัวเหมือนกับนักเทรดที่ล้มเหลวส่วนใหญ่คือว่า กระโดดครับก็เรียกว่า system hopping คือ ใช้สูตรนี้ไม่สำเร็จก็กระโดดไปสูตรใหม่ไปเรื่อยครับ ไล่ล่าระบบซื้อขายที่สมบูรณ์แบบ ไล่ล่าหา Holy Grail ครับ คือเขาเชื่อว่าการเทรดนั้นต้องมีระบบที่มันสมบูรณ์แบบ perfect ที่ออกแบบมาเพื่อฉันคิดอย่างนั้นนะฮะ นี่เป็นความคิดที่ไร้เดียงสามาครับ ฝันหวานนะฮะ นิยายมากนะฮะ แน่นอนครับ ไม่มีจริงฮะ ดังนั้นทุกการเทรดเขาจึงเป็นวงล้อแห่งอารมณ์ กงกรรมกงเกวียนแห่งอารมณ์ครับ พอเทรดชนะก็ก็โอ้รู้สึก happy กระปรี้กระเปร่านะ แต่พอเทรดแพ้ก็หดหู่นะฮะ อดทนไม่มีฮะ ไร้ซึ่งความอดทนที่จะรอคอย คือจริงๆอ่ะ ผมบอกนะว่าทุกสูตรเทรดนะครับ ที่หนังสือออกมานะ ผมว่านะ เกือบทั้งหมดแหละ มัน work หมดเลยนะ มัน work หมดเลย เพียงแต่ว่านักเทรดที่เข้ามามาเข้ามาส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความจริง ไม่เข้าใจธรรมชาติการเทรดครับ คือพวกเขาคาดหวังว่าต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ success ครับ คือต้อง win ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาคาดหวังว่าทุกอย่างต้อง spoil เขาต้องทำให้เขาพอใจทุกเวลาครับนั่นถ้าโฟกัสตรงนี้ปั๊บเรียบร้อยครับ ไม่มีระบบไหนที่มันสมบูรณ์แบบนั้นหรอกครับหรอกเหมือนกับใครสักคนที่เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนฮะ มันเป็นคนที่แบบว่า รอใครสักคนที่แบบ เป็นกระดูกส่วนที่หายไปของฉันวันนั้นน่ะไม่มี การเทรดเช่นกันครับ ถ้าคุณคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้อง perfect กับคุณนะเรียบร้อยฮะ คุณจะเป็นพวก system hopping ครับ กระโดดไปเลยครับ แล้วก็เทรดตามอารมณ์ครับ เอาแต่ใจครับ เมื่อคุณไม่มีความมั่นคงในจิตใจนะ เรียบร้อยฮะ พังครับ ขาดทุน ขาดทุนแล้วก็ สิ้นหวังฮะ ในพอร์ตมีแต่หุ้นติดลบฮะ ต่อมาครับ ข้อดีอย่างนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอทุกคนนะ นักเทรดที่สำเร็จทุกคนเลยนะ คือ ชอบอ่านหนังสือครับ หาความรู้ได้เองฮะ นี่สำคัญเลยนะ Google ใช้เป็นนะฮะ ห้องสมุดในแต่ก่อนคนรุ่นเก่านะ ห้องสมุดครับ ห้องสมุดเป็นเหมือนบ้านที่สองของเขาครับ อยากรู้อะไรเข้าหาหนังสือครับ เปิดหนังสืออ่านในห้องสมุดหรือไม่ก็ปัจจุบันนี้นะ Google ครับ อินเทอร์เน็ตทุกคนมีใช้นะ ถ้าไม่รู้จัก Google นี่ผมว่า โอ้โห ไม่เจริญนะผมตรงนะ <laughs> แต่คุณอีวานก็ดีอย่างคือเขา พอมีปัญหาเขาไปอ่านหนังสือครับ เขาเจอหนังสือที่ชื่อว่า Discipline Trader ครับ ของคุณมาร์คดักลาสเล่มนี้เป็นงานเขียนเล่มแรกก่อนที่จะเขียนเรื่อง Trading in the Zone นะครับเขาอ่านแล้วเขาก็เออมองว่า คือไม่ไม่มีประสบการณ์นะครับ เมื่อเขามีประสบการณ์มากขึ้นนะคือเจอว่าตลาดเอ้ยกูโดนตลาดเล่นไว้แล้วก็รู้สึกว่า เจอการขาดทุน คือเจอความจริงตลาดว่ามันมันไม่มันไม่สวยหรูมันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วมัน มันมีช่วงช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีมีเส้นทางขรุขระครับ พออ่านเล่มนี้ปั๊บเนี่ยคุณจะเข้าใจโอ้เนี่ย เออว่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีหนังสือเล่มอื่นไม่เคยบอกนี่วันนี้นะเขาแบบ เข้าใจตรรกะของมันนะ คือพอเข้าใจนะแต่ไม่ใช่หมายความว่า จริงๆผมว่าจิตวิทยานี่มัน มันเข้าใจได้ง่ายแต่ว่า ปฏิบัติได้ยากเพราะว่าอะไรครับ คือเราอ่านหนังสืออะ ถ้าคุณอ่านงานเล่มนี้ผมนะคุณจะเข้าใจผมสื่อว่าอะไรนะคือ เราอ่านหนังสืออะ มันจะไปเก็บไว้ในส่วนที่เรียกว่าตรรกะหรือส่วนที่จิตสำนึกนะฮะอยู่ข้างบนครับเป็นส่วนผิวนะฮะ แต่มันไม่ได้ลงไปส่วนที่เรียกว่า จิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึกเนี่ยแป๊บเดียวครับคุณจำคุณคุณจำคุณอินแต่สักพักหนึ่งคุณลืมครับเพราะว่า เวลาเทรดจริงครับ เทรดจริงอ่ะ คุณไม่ได้ใช้ตรรกะนะแต่คุณใช้อารมณ์ครับซึ่งมันอยู่ในส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึกเนี่ย คุณ โอเคละตอนหนังสือเขาพูดถึงเรื่องของ มองในมุมของน่าความน่าจะเป็นนะมองในมุมความน่าจะเป็นมองในมุมมีวินัยนะ และก็ต่างๆนานาเกี่ยวกับ psychology นะ ทฤษฎีกฎต่างๆมากมายคุณจำได้หมดครับแต่ <laughs> พอเทรดจริง เหมือนกับไมค์ไทสันบอกว่า ก่อนเทรดอ่ะอุ้ยคุณแผนการรัดกุมมากแต่คุณโดนต่อยหมัดหนึ่งอ่ะเรียบร้อย <laughs> ก่อนขึ้นชกทุกคนมีแผนดีมาแหละ แต่พอโดนโดนต่อยหมัดหนึ่งนั่นแหละเรียบร้อยครับ ไร้ ไร้สติไร้ไร้แผนอย่างสิ้นเชิงมึงใช้อารมณ์ครับนะฮะนี่เช่นกันครับ คุณอีวานตอนแรกก็ หลังจากอ่านหนังสือนะ Discipline Trader แล้วก็ Trading Zone เนี่ยก็ ผลงานดีนะแต่สักพักกลับไปที่เดิมครับคือ มันก็ พอร์ตเขาก็กลับไปขาดทุนเหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นเป็นไงครับ พอ พอตรรกะมันหมดไปละการเทรดเขามันกลับไปสู่การใช้อารมณ์เดิมก็กลับไปเหมือนเดิมครับคือยังเป็นนักเทรดที่ ใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นนะครับแล้วก็ ไล่ล่าหา Holy Grail อยู่เหมือนเดิมครับ คือ แม้ว่า มีช่วงหนึ่งเขาจะกลับไปอ่านหนังสือของมาร์คดักลาสแล้วก็มันก็ดีสักพักหนึ่งแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมครับ เหมือนคนที่ประมาณว่า คนที่เขาติดยาครับหรือหรือขี้เหล้าอะนะ คืออาจจะมีการเออหยุด หยุดดื่มได้สักพักหนึ่งอะแต่พอถึงเวลาหนึ่งก็อดไม่ไหวกลับไปกินเหมือนเดิมวันเนี้ยคือวังวนวังวนดีสลับเลวดีสลับเลวเงี้ย กำไรเขาก็แทนที่จะเพิ่มขึ้นมันก็มีการแบบเหมือนกับขาลงนะ มีการ rebound และลงต่อ rebound ลงต่อเงี้ย เงินเขาครับ ห้าปีนะ ห้าปี ตั้งแต่เขาเริ่มมาเนี่ย เหตุการณ์แบบเนี้ย เป็น sideway down นะ ห้าปีเงินหนึ่งแสนของเขา เกือบหมดเกลี้ยงเลยครับนะฮะ ตอนนั้น พอเขาดู พอร์ตตัวเองนะก็ รู้สึกสะทกสะท้อนใจนะหดหู่นะว่าโอ้โหชีวิตฉัน ย่ำแย่ถึงที่สุดแล้วนะ นั่นแหละครับ เมื่อเขาได้ พบประสบการณ์ที่เขา เกือบหมดตัวนะคือจะเรียกว่าหมดตัวก็ได้เพราะว่ามันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่พอร์ตคุณหายไประดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาคืนไม่ได้แล้วครับ <laughs> ถ้าใครเคยอ่านแน่นอนครับแนะนำนะเล่มนี้นะฮะ นี่นะ คือ เอาคืนไม่ได้ครับหมดตัวครับหมดตัว พอถึงจุดหนึ่งมันจะมันจะเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดแตกหักหรือจุดที่เรียกว่า เล่มนี้ผมพูดถึงอะไรนะเป็นการประสบการณ์ชำระล้างครับชำระล้างนะคือ เขาจะเริ่มกลับมาทบทวนตัวเองจริงจังครับ ว่าโอเคละเออ กูโง่จริงวะ <laughs> ฉันยังไม่ดีพอจริงๆอ่ะฉันฉันยังเป็นนักเทรดที่ เนี่ย พัฒนาการเชื่องช้ามาก ฉันมีปัญหาเรื่องของอารมณ์นะ ฉัน ฉันมีผลงานที่ตกต่ำจริงๆนี่เป็นความจริง เกี่ยวกับตัวฉันเกี่ยวกับการเทรดว่าฉันไม่ดีพอฉันมันใช้ไม่ได้จริงๆฉันเนี่ย เมื่อถึงจุดนั้นครับ เมื่อคุณตระหนักรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยปัญหา มาจากตัวคุณเอง คุณจะ ได้เวลา เด้งกลับแล้วครับ hitting rock bottom คือ ถึงจุดต่ำสุดแล้วครับนะฮะคุณอีวานเช่นกันครับ จากนั้นครับพอเขา รู้ว่าตัวเอง เป็นนักเทรดที่ใช้ไม่ได้แค่ไหน ยอมรับว่าตัวเอง เป็นนักเทรดที่ ล้มเหลว พี่มาร์คบอกกันนะถ้าจำได้ไหมจำได้ไหมว่าเขาบอกว่า it admit your suck นะฮะจุดนั้นน่ะ เป็นจุดที่ถึงจุดต่ำสุดแล้วครับดีดกลับมาทำไมครับ เขาจะ ตั้งปณิธานว่า เขาต้องเชี่ยวชาญครับ เขาต้องเชี่ยวชาญในในเชิงการเทรดให้ได้ครับแล้วก็ ต้องรู้จักตัวเองให้มากที่สุดครับ เขาต้องพัฒนาสองอย่างเนี่ยนะครับ ทำงานอย่างด้วยกันอย่างพร้อมเพรียงครับ ถึงตอนนี้ครับ หลังจากที่คุณถึงจุดต่ำสุดแล้วนะ คุณจะมีโฟกัสหนึ่งเดียวนะ นี่นี่นี่เป็นสิ่งที่ที่ผมเจอคือ คุณจะไม่พยายามเก่งหลายเรื่องแหละ คุณจะพยายามโฟกัสและเก่งเรื่องเดียวสไตล์เดียวครับ นี่เป็นสิ่งที่ที่ประหลาดมากเลยนะ ตอนที่คุณมาแรกอ่ะคุณจะอยากเก่งหมูเหมือน Elliott Wave ก็อยากจะเก่ง Price Action ก็อยากจะเก่ง Price Pattern อยากจะเก่งเส้นค่าเฉลี่ยก็อยากจะเก่งเก่งทุกอย่างอ่ะ Indicator หาเหวแล้วเก่งทุกอย่าง แต่ถึงจุดหนึ่งครับ เมื่อถึงจุดที่ คุณใกล้สำเร็จนะหรือคุณ หลุดจากกรอบแห่งความเป็นธรรมดาและคุณ อยู่บนเส้นทางที่ ใกล้ไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จนะ คุณจะสลัดแทบทุกอย่างเลย เหลือไม่กี่อย่างครับ คุณอีวานเช่นกันฮะ เขาเลือกอย่างเดียวครับ เขา day trade นะ ซึ่งคุณสามารถไป search ไอ้หนังสือเขาได้มีมากมายครับอีวานนะ จำชื่อไว้ดีครับแล้วไป search มานะ อีวานเนี่ยตอนชื่อแบบนี้นะฮะ จากนั้นเขาจริงจังครับกับการพัฒนาเนี่ยครับวันนี้เขาต้องเชี่ยวชาญสองอย่างนี่แหละครับนะฮะ เชี่ยวชาญตลาดแล้วก็รู้จักตัวเองนี่แหละมากๆในสุด เขาก็ สามารถที่จะฟื้นกลับมาได้ครับ ทำเงินฟื้นกลับขึ้นมา จากการแทบหมดตัวค่อยๆค่อยๆฟื้นมาได้แล้วก็ เท่าทุนจากนั้นก็ มีความก้าวหน้าต่อไปครับนี่ฮะ นี่เป็นประวัติของคุณอีวานนะฮะอีวาน อย่างว่า บี จี วันนั้นนะฮะ ที่เขาเล่าให้ฟังใน ในเว็บไซต์เนี่ยนะฮะชื่อว่า มาราเวลนะฮะ ก็ ผมว่ามันก็เป็นเหมือนกับ pattern นะ pattern ของที่ผมเขียนในเล่มนี้นะครับ คือ pattern มันต้องมีจุด คนคนที่เป็นฮีโร่ครับมันก็ไม่ได้ เกิดมาแล้วก็ กำไรพรวดเลยนะ ผมว่าถ้าใครเกิดมาแล้วกำไรเข้ามาเทรดแล้วกำไรพรวดเลยนะผมว่า อันตรายละ <coughs> คุณกำลังอยู่ในช่วงของ beginner's luck นะฮะ แต่ถ้าคุณเออกำไรแล้วคุณขาดทุนมาแล้วคุณถึงจุดที่แบบ <coughs> ต้องมีการแบบ กลับมาเข้าใจว่าเออตลาดมันยากเว้ย แต่สิ่งที่ยากกว่าตลาดคือตัวฉันเอง ฉันเป็นตัวปัญหา ฉันต้องแก้ไขตัวเองให้ดีดีขึ้นเนี่ย แล้วก็พยายามที่จะ ใส่ใจเรื่องของ psychology มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่า คุณ คุณจะมาในสายนี้ครับคุณเป็นคนธรรมดาที่สามารถร่ำรวยได้ในอนาคตซึ่ง เรื่องราวนี้นะผมเขียนไว้ในงานผมหมดเลยนะตั้งแต่ อันนี้เล่มนี้จะเป็นเรื่องราวของช่วงแรกครับสองช่วงแรกนี่นะซึ่ง จะว่าไปแล้วนะผมก็ใช้หลักการนี่แหละครับในการเทรดผมไม่เคยคือผมใช้แค่เส้นค่าเฉลี่ยกับ price action นะ เอ่อ indicator อาร์ เอส ไอ อะไรก็ไม่ได้ใช้ครับ แมค ดี ไม่ได้ใช้เลยครับไม่เดียวมีคนถามนะว่า เออผมใช้ อาร์ เอส ไอ อะไรไม่ได้ใช้ครับผมยังใช้อยู่นี้เหมือนเดิมครับผมยึดหลักเดียวครับแล้วก็ ผมไปลงเรื่องของ psychology ครับซึ่งมีอยู่อันเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องของ อ่าสร้างขวัญกำลังใจตัวเองอะคือตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนว่าอยากเราอยากทำอะไรดีสุดครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นการตระหนักรู้ว่าเออเนี่ยเราถึงจุด rock bottom เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คืออยู่ในช่วง rock bottom ครับช่วง ช่วงก้นเหวเลยจุดต่ำสุดผมเองครับเล่มนี้ฮะแล้วก็เล่มนี้เป็นการบอกว่า ต่อไปผมจะเป็นยังไงครับแต่ว่าระหว่างทางครับ การที่ผมจะฟื้นกลับไปจากหลุมไม่ได้นะผมต้องมีวินัยครับและเข้าใจตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผม อะไร คือสิ่งที่ทำให้ผมล้มเหลว คือตัวผมเองครับและอะไรล่ะในตัวผมอะไรคืออะไรล่ะ มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกครับ เรื่องของวินัยครับ ซึ่งพวกเนี้ย วินัยพูดง่ายแต่ทำยากทำไมผมผมก็ได้ลงในเล่มนี้แหละครับ ใครสนใจก็ลองไปอ่านได้นะครับซื้ออ่านในอีบุ๊กนะครับเออหนังสือเล่มนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะยังไงเพราะช่วงนี้ คือผมมี ร้านเซียวบุ๊กเนี่ยผมให้น้องคือคือน้องแปมน้องเป้งเขาขายที่จังหวัดตราดไงแล้วก็ตราดนี่มีปัญหามากเรื่องงานเดินทางไปส่งของนะ ผมสั่งพิมพ์ที่กรุงเทพแล้วก็ไปส่งให้ที่ตราดนะครับไม่แน่ใจว่า เอ่อปลายมกราจะได้จะได้ขายหรือเปล่านะเล่มนี้นะถ้าใครรอไม่ได้ก็ อ่านอีบุ๊กก่อนก็ได้ครับนะฮะอ่านอีบุ๊กก่อนแต่ว่า อีบุ๊กกับหนังสือแยกส่วนกันนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดียวกันไม่ไม่ใช่คือแยกแยกที่ขายกันนะจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จากนักเทรดที่ ล้มเหลวครับ หมดตัวครับเขาฟื้นกลับมา กำไรแล้วก็เท่าทุนแล้วก็ร่ำรวยได้อย่างไรครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับก็ ผมก็ไม่ไม่คิดว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณยอมรับได้นะว่า ว่าว่าคุณเป็นแบบนี้นะมันเรื่องแบบนี้มันบอกกันไม่ได้นะอยู่ที่ว่าเราเองอะ คุณคนที่รับสารจะจะอินจะรับได้ไหมกับกับสื่อประเภทนี้สถานประเภทนี้นะครับแต่ผมเองเนี่ยผมใช่เลยครับ ผมมาทางนี้ผมเวนี้เลยครับ ผมก็ล้มเหลวผมก็ขาดทุน พอร์ตหายไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่ฟื้นกลับไปนะฮะ มั่นใจว่าเส้นทางเนี้ย เป็นสิ่งที่เราต้องเจอกันนะครับและก็ ทางออกมีทางเดียวครับคือใช้หลักการแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีและร่ำรวยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ